ลูก เล็ก หยุดนิ่งหน้าชามอาหาร เหมือนกำลังลังเล หิวเกินไป ลูกสุนัขตัวน้อยได้ แต่หันหลังจากไปเงียบๆ มันกินได้จริงๆ แต่หัวใจของมันเลือกอย่างอื่น ใกล้ๆกันนั้น แม่ของมันนอนแน่นิ่งอย่างอ่อนแรง ชามอาหารที่เต็มอยู่ตรงหน้า แต่ยังคงไม่มีใครกิน ทั้งที่หิว ลูกสุนัขก็กลืนน้ำลาย แล้วถอยออกมาอย่างเงียบๆ ควรกินดีไหม หรือออดไว้เพื่อแม่ดีนะ หางของลูกสุนัขแกว่งเบาๆ แล้วก็ค่อยๆหยุดลง หูเล็กๆของมันตกลงช้าๆ เหมือนหัวใจที่กำลังลังเล สายตาของมันสลับไปมา ระหว่างอาหารกับแม่ของมัน หนูหิว แต่แม่สำคัญกว่า ลูกสุนัขดันชามอาหารไปหาแม่ ทั้งที่ตัวเองก็หิวเหลือเกิน แม่สะดุ้งเล็กน้อยในตอนแรก และปฏิเสธ อย่างอ่อนแรง ดวงตาของแม่เริ่มเอ่อด้วยน้ำตา เพราะรู้ว่าลูกเลือกเธอก่อนความหิวของตัวเอง แม่ผลักชามกลับมา ทั้งน้ำตาคลอเบ้า และในที่สุด แม่กับลูกก็ได้แบ่งปันอาหารมื้อนั้นด้วยกัน เพราะความรักคือการแบ่งปันให้กันและกัน